โอ้ย เอฟ ซี วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ในที่สุด เอส เอ สุดน่ารักนะครับของ S เขาก็ทำตามสัญญาเนาะเขาบอกว่าฉันจะพยายาม ยังไงก็ได้สัญญาว่าเธอต้องได้กระเป๋าเธอ ก่อนวันเกิดแน่นอนแรกนะครับ ที่เอสแบบว่าสั่งกระเป๋าไปโดยที่เราไม่ได้ specific รุ่นว่าจะเป็นสีอะไรอะไรอะไร แต่เราบอก choice แล้วเขาไปประมาณแบบ สามสี่ choice อะซึ่งตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยว่า ไม่รู้ว่ากระเป๋าอะจะได้รุ่นไหน สอนกระชากโบ one o one ละกัน เพราะว่าเห็นแบบยูทูบเบอร์แบบฝึกหัดอะไรเงี้ยหลายๆคนเอาไปกระชากแล้วก็ทำไม่เหมือนอะไรเงี้ยอารมณ์เสีย ไม่คิดเลยว่าจะซื้อ กระเป๋ารุ่นนี้ แล้วก็สีนี้ เพื่อน สงสาร เอฟ ซี บอกจะไม่แกง คือมันยาวจริงๆอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ก็คลิปที่แล้วที่แกง เอฟ ซี ไปแรงมากเลยอ่ะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษจริงๆ เพราะว่า story คือมันวันเกิดทั้งทีเนาะ ขอแม่ขอแม่สองวิดีโอแล้วกันนะ อย่าโกรธนะ รัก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 แล้วก็ไปเอา Hermes เสร็จแล้วก็เดินไป Audemars Piguet ก็คือเอสก็ไปสั่ง นาฬิกาที่ Audemars Piguet ด้วย เดี๋ยวจะทำคลิป journey การเดินทางของแบรนด์นาฬิกาหรู Audemars Piguet ให้ฟังด้วยว่า หลักการไปสั่งในกงนาฬิกาประมาณยังไงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก็นี่พอไปก็ไปคุยกับเซลล์ธรรมดาคือเอสจะเป็นคนที่แบบว่า คือเราเป็นคน friendly อยู่แล้วอะเราก็เดินคือร้านมันอยู่ใกล้ๆกันหมดเนาะไปดูกันนะคะ คือตื่นเต้นมาก อันนี้ก็จะถึงแล้วอีกประมาณ ไม่กี่นาทีนะ ประมาณ สองสาม นาทีก็จะถึงหน้าร้าน Hermes ครับตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าร้าน Hermes ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วคือแบบ ตื่นเต้นมากครั้งนี้แบบมารับหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ก็ยังตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งอยู่ดีเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ายังไงก็เดินไปตอแหลอาจิบแชมเปญปุ๊บหนึ่งเดินไปอีกร้านหนึ่งอาจิบแชมเปญปุ๊บเดินไป เอ พี ปุ๊บก็ไปเจอเซลล์ก็แบบเอ้ยฉันแค่มาบอกว่าฉันมา say hello เฉยๆนางก็บอกว่าเอ้าทำไมไปซื้ออะไรมาเยอะแยะอะไรเงี้ยเอ็ดบอกอ๋อพอดีวันเกิดก็เลยมารับของที่ Hermes อะไรเงี้ยนางก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนางบอกนางติดลูกค้าแต่รอแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วนางก็เอาถุงนี้มาให้ แล้วนางก็ ให้โมเอมาขวดนึงอ่ะ คือเซลแบบคือ lux อันเนี้ยคือ luxury มันมีความแบบว่ามันมีความ touching อ่ะ มันมีความแบบ special อ่ะ เอ็ดก็รู้สึกดีนะ นางก็ให้มาคือเซลเอ็ดที่ที่ปิเก้ก็น่ารักอะไรเงี้ย นางก็ให้แชมเปญมาขวดนึงนะครับ แล้วเซลเอ็ดก็ so sweet นี่นะคะ ก่อนอื่นเลย แชมเปญของบ้าน Hermes นะคุยโคเดเล่นะครับ ได้มาสองขวด เก๋ๆคนมันสวยอะเนาะ มีหลายคนนะบอกว่าเอสทำบุญมาด้วยอะไรเอสยังไงยังไง คือเอสก็เป็นมนุษย์ธรรมดาปกติแหละที่ต้องทำงานฟาดฟันต่อสู้กับ สังคมทุนนิยม แต่ว่าเวลามีความแย่มีความลำบากมีความจุดตกต่ำอ่ะมันก็จะมันก็จะไม่แย่มากอ่ะเป็นส่วนที่เอสดูแลครอบครัวด้วยแหละว่าเวลามีอะไรดูแลทั้งทางจิตใจแล้วก็ทางการเงินอะไรเงี้ยเอสก็เลยรู้สึกว่า มัน มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะอย่างแฟนอย่างเงี้ยแฟนก็แบบประเสริฐมากเลยอ่ะคือแบบ เออไม่ได้เจอกันก็ ยังมีความน่ารักก็บอกว่าเออก็วันเกิดเนาะไม่ได้เจอกันเขาก็ไม่ได้เสียค่าเขาเรียกว่าอะไรอะปกติไปเที่ยวก็เสียแบบเยอะอยู่แล้วไงเขาบอกว่าเออเดี๋ยวกระเป๋าก็ส่งใบเสร็จมาละกันเอ็ดก็แบบ เธอจะดีหรอมันแพงนะเพราะว่าปกติแบบนางก็จะมี budget ของนางให้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันแบบมันมันมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยฉันรู้สึก เกรงใจก็เนี่ยแหละเท่านี้ก็ส่งก็ส่งใบเสร็จไปก็บอกไหนบอกไม่เอาไงก็บอกเอาแต่ว่าแล้วก็รู้สึกแบบเออมันก็มันเยอะเกินไปจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็เออนางเอ่ยปากมาเราก็แบบ ขอบคุณค่ะ อ่าแล้วก็ซื้ออันนี้เราก็แอบซื้อน้ำหอมก็แอบคิดถึงนางเนาะก็ซื้อน้ำหอมให้นางขวดหนึ่งนะครับของ เอ่อ Terre d'Hermès นะครับเป็น Parfum อันนี้ขวดแพงมากนะขวดประมาณ แปดพันป่ะสองร้อยสิบห้ายูโรอ่ะโคตรแพงเลยถ้าซื้อข้างนอกใน duty free มันจะถูกกว่าเยอะเลยนะมันจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเองอะแต่เราก็ เออเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ซื้อไม่ได้เราไม่ได้ช่วย เอส เอ ให้ เอส เอ เราได้ค่าคอมเลยอะเลยเราเรารู้สึกว่าเราซื้อน้อยมากเราก็เลยแบบเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออซื้อน้ำหอมอยากได้สร้อยคออยากได้ bracelet อยากได้อะไรหลายอย่างมากเลยนะเอสสั่งไปคือในร้านของตอนนี้น่าจะขาดจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรขายเลยขนาดสั่งแค่แก้วกาแฟยังไม่มีขายให้เราเลยเราก็เลยแบบ
แกะน้ำหอมให้ดูกันข้างในเป็นไงกลิ่นอันนี้กลิ่นคลาสสิกมากเลยนะเอสชอบเวลาคนฉีดกลิ่นเนี้ยมากๆ
ใช่สองร้อยมิลลิลิตร โคตรใหญ่เลย Terre d'Hermès นะครับ Terre d'Hermès เขา name after Thierry Hermes นะครับที่เป็น founder ของบริษัท Hermes นะก็ขวดหรูหรามาเห่า ฉีดนิดนึงก็ได้ จะเอาไปให้เขาเป็นของขวัญแต่ฉีดจ้ะ คือเอสอะเวลาเอสฉีดกลิ่นเนี้ยเอสจะปวดหัวแต่เวลาผู้ชายฉีดเอสจะอยากเข้าไปไฟซอกคอแล้วแบบ อย่างเงี้ยมากเลยอะ ฉีดไอ้นี่ก่อน พูดมากเสียงหาย Propolis นะคะอย่าลืมครับเจ้าของเป็นแฟนคลับในช่อง Eddy Voyage เองนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะคะน้องมีนที่ผลิตของดีๆมานะคะก็ไปช่วยนางอุดหนุนเนาะเออ ก็ กล่องแรกก็นางก็วางอันนี้ไปด้วยเอ็ดก็แบบคือนางก็รู้แหละว่าเอ็ดสะสมอะไรเงี้ยเอ็ดก็มีหลายตัวเนาะแต่เอ็ดก็ ไม่ได้ expect ว่านางจะให้อะไรเงี้ยก็อ่ะเปิดดูแล้วกันท่ากระชากโบในตำนานนะคะ สอนกระชากโบ one o one ละกันเพราะว่าเห็นแบบยูทูบเบอร์แบบฝึกหัดอะไรเงี้ยหลายๆคนเอาไปกระชากแล้วก็ทำไม่เหมือนอะไรเงี้ยอารมณ์เสียเราก็ต้องมองไปที่วัตถุเป้าหมายนะถ้าก็ทำแล้วกัดริมฝีปากนิดนึง แล้วก็ทำหน้ายั่วกรีนะยั่วเพศไปเนี่ยนะแล้วก็จับที่โบนะคะแล้วก็กระชากแล้วก็ดึงแบบ นี้นะคะให้แบบให้ผมแบบยุ่งเลยอะคะ ต้องท่านี้เท่านั้น เพิ่งหายไม่สบายอีดอก นี่โชคดีได้สเปรย์พอพลิตไม่งั้นเสียงหมดแล้วนะคะ ก็ มันคือ มันคือน้อง Warrior Pegasus นะคะ สีบูบรูมน่ารักมากอ่ะแล้วก็หางนะคะเป็นสีชัยแล้วก็ อันนี้เป็นสีลงชื่อให้แล้วกันอ่านไม่ออกอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับก็ประมาณนี้ คือมีความเป็นลูกคุณมีความเป็นผู้ดีมีความเป็นไฮโซมีความแบบเข้ากับหนังหน้าเรามากอะดูดิ หน้าปานมากแบบว่า สามารถเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาม้าไปวางบนโหนกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ เอส เอ ให้มา จะบอกว่ามีความสงสัยนะ เอส เอ Hermes อะมันได้ค่าคอมปะวะเพราะว่านั้นเหมือนตอนที่เอสพยายามเข้าเอสก็จะพยายามแบบเรารู้สึกว่าเราได้กระเป๋าเนี้ยมาแบบ without spending อะเข้าใจบ้างเราก็รู้สึกแบบเออเราก็อยากช่วยให้เขาได้ค่าคอมบ้างเอสก็ถามนู่นถามคือลูกพี่น้องๆเอสเขาเพิ่งได้ลูกชายไงแล้วเขาบอกว่าเออเขาอยากได้ผ้าห่มผ้าห่มอวารอนเอสก็บอกเออผ้าห่มดีเลยเพราะว่าเอสอยากให้เอเซลเอสอะเขาได้ค่าคอมนิดนึงอะไรเงี้ยเขาซื้อหีซื้อแต่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยปรากฏนางบอกไม่มีของขาดมากต้องรอเป็นเดือนเอสบอกผ้าห่มเนี่ยนะมึงอะไรเงี้ยให้ช่วยเรื่องยอดมีให้อยากให้ซื้อเจวเวลรี่อยากให้ซื้ออะไรไหมเพราะว่า มี budget ไงเพราะว่าแฟนซื้อกระเป๋าให้เนาะนางก็บอกไม่ต้องซื้อหรอก you เนี่ยวันเกิด you you ไป spend กับเพื่อนกับครอบครัวเธออย่ามาใช้เวลาในนี้เยอะรีบๆกลับบ้านรีบไปอะไรเงี้ยเอ็ดก็บอกเฮ้ยนางน่ารักมากคือนางแบบโอ้ย my sweetheart my angel อะไรเงี้ยก็มาถึงกล่องนี้รอคอย ไม่กี่เดือนเองโคตรเร็วเลย กระชากโบนะคะบอกแล้วว่าต้องมองไปที่วัตถุเป้าหมายนะคะ แล้วก็ทำหน้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจือปากนิดนึง ทำหน้าแบบกวนส้นตีนนิดนึงแล้วก็แบบดึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องมันต้องหล่นแน่เลยกูว่า แล้วก็ฟาดอ้าว โอ้ยดอกไอ้กากโบหายเอ้ยตายละวุ่นวาย นี่ก็ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะอย่าเป็นบ้าอย่างนี้นะคะก็โบก็หลุดไปแล้ว มันคือกล่องนี้บอกว่าใบนี้ ไม่คิดเลยว่าจะซื้อ กระเป๋ารุ่นนี้ แล้วก็สีนี้ สเปคนี้ ไม่ได้เคยคิดอยู่ในหัวเลย ให้ เอฟ ซี เดาวิก่อนเปิด เมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเดา รีวิวเสียงกระดาษ Hermes ถ้าเสียงไม่ใช่ประมาณนี้ก็แสดงว่าเป็นของปลอมนะคะ อีดอกกระดาษได้ข่าว มี crochet นะครับ แล้วก็มี ถุงกันฝน แล้วก็มี
ตื่นเต้นอ่ะ
one two three อ้าว สวยไหม เอฟ ซี มันคือน้อง Hermes Kelly ยี่สิบห้า นะครับ in Nata Palladium Hardware นะครับ หนัง Epsom สวยมาก กลิ่นหอมมาก อ๋อ ขอดมก่อน สวยไม่ไหวแล้วอะละลายตายกรีไปเลยอะดูดิ สวยป่ะ Isn't she so stunning? คือตอนแรกอะเอ็ดอะบอกนางว่าเอ็ดอะอยากได้ mini Kelly นางก็บอก mini Kelly มันใส่อะไรไม่ได้เลย เธอคิดดีๆนะ ก็คิดว่าถ้าซื้อ mini Kelly มาคงใช้เป็น accessory เท่านั้นน่ะ อาจจะเป็นใบหน้าก็ได้นะไม่รู้ แต่ว่าไปลองถือแล้วมันน่ารักจริงแต่มันโคตรเล็กเลย เอ็ดก็เลยตัดสินใจอันนี้เอาไซส์ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยเอ็ดยังไม่เคยมี เอ็ดเคยมี ยี่สิบแปด เอ็ดว่า ยี่สิบแปด อ่ะมันใส่ของกำลังดี แล้วก็เหมาะกับหุ่นเอ็ดแต่เอ็ดรู้สึกว่าเอ็ดไปถือ ยี่สิบห้า ดูของเพื่อนตอนนั้นน่ะ ก็สวยมันก็เหมาะมันก็ดูเป็นกระเป๋า evening bag ที่เก๋ๆเอ็ดเปิดมาแล้วเอ็ดแบบอีดอกทองสวยมากคือ <gasps> Fuck, what is that? What
It's a Kelly twenty-five.
But what color is that?
It's Nata.
My God.
Really nice. Because I saw that you don't have a bright color.
No, I don't have any white bag. Are you kidding me?
But this is super cute, no?
This is fucking beautiful. I think the lady outside gonna come to me and slap at my face now. คุณหนูตะมุเตมิแต่เอ็ดไม่เคยมีกระเป๋าสีขาวและเอ็ดก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะเอาอยู่ไหมแล้วเราเป็นคนขี้ ไม่ระวังอ่ะเป็นคนค่อนข้างจะสกปรกซกมก แล้วก็ไม่ค่อยระวังการใช้งานกระเป๋า ซึ่งสีนี้มันเป็นสีแบบลูกคุณผู้ดีมากเลยดู unbox ของคุณอลิสเนาะสีนี้ก็อยู่ในใจเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นางบอกว่าแต่ว่าพอดีฮาร์ดแวร์มันฮาร์ดแวร์ที่เธออยากได้อะมันไม่ได้มันไม่ได้มาฉันเลยเอามาให้เธอดูว่าเผื่อเธออยากได้ แต่ฉันคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเธอ เพราะจริงๆจิวเวลรี่ของเอ็ดอะดูนะ เป็นเงินหมดเลยอะเอ็ดว่า มันเป็นมันมันดูแบบพอพอเราเรารู้สึกว่าเออจริง ๆ แล้วว่าพอมาเป็นเงินมันน่าจะเหมาะกับเอ็ดมากกว่าเนาะเพราะส่วนมากพวกนาฬิกาพวกจิวเวลรี่อะไรของเอ็ดอะมันเป็น silver hardware แล้วเอ็ดรู้สึกว่าทองมันมีความ screaming ออกไปมากไปอ่ะแล้วเอ็ดรู้สึกว่าเอ็ดเคยใครเคยดูวิดีโอเก่าของเอ็ดที่เอ็ดรีวิวเอ่อจระเข้หิมะหิมาลายา
หน้าเอสคือ ใบใหญ่กว่าหน้าเอสอีกตอน
คือเนี่ยเห็นบ้ามันจะมีความแบบ มีความเห็น stamp ลายสแตมป์ว่าเป็นสีแบบ คือมันดู decent มันดูแบบ มันดูเข้ากัน มันดูแบบ มันดูละมุนนีละมุนแตดมากเลยอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ คือ Hermes เขาก็ดูเขาก็เลือกของมาให้เรานะ เขาเลือกของมาให้หมดแล้ว คืออย่างอย่างอย่างม้าอย่างเงี้ย ก็คือแบบ คือเลือกมาให้แล้วว่าแบบมันต้อง match กัน แล้วเขาบอกว่า เออเขาเห็นว่าเอสยังไม่มีกระเป๋าสีนี้เลย เขาบอกเลยว่าเขาชอบสไตล์การแต่งตัวเอสแล้วเขาบอกว่าเอสน่าจะ carry ได้ แล้วพอเอสมาแบบ ดูดิใส่กับสูทอะแล้วถือใบเนี้ยเอสว่าเอสยังเอาอยู่เลยเอสว่ามันมันน่ารักมัน elegant แต่มันไม่ได้scream ออกมามาก มีความแบบหวานนอกแต่แข็งในอะมีความแบบเลิศอะคือเราได้มาแล้วรู้สึกว่าหุยแม่งแบบ คือเอสไม่คิดเยอะเลยพอเปิดมาแล้วเอสบอกเออโอเค I got my bag คือ this one คือเขาบอกว่าจริงเหรอเขาบอกว่าอย่าอ่านใจฉันได้ยังไง คือเธอรู้ได้ไงว่าฉันแบบฉันจะเอาใบนี้เขาบอกฉันรู้แล้วว่าเธอแต่ฉันไม่แน่ใจฉันคิดว่าเธอต้องเลือกสีดำแต่ฉันว่าสีเนี้ยเหมาะกับเธอ เอสก็บอกว่าขอบคุณนะที่แบบให้โอกาสฉันเลือกอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เอ็ดไปซื้อ Hermes แล้วได้รับการเลือกกระเป๋าเคลลี่สามสีอะคือเอ็ดว่าอันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ luxury ซึ่งเอ็ดคิดว่าเอ็ดอาจจะทำอะไรให้เขานิดนึงเพราะเอ็ดรู้สึกว่าอันเนี้ยคือความ luxury ของแบรนด์ที่พนักงานควรปฏิบัติต่อลูกค้า ที่แบบสินค้า high-end สินค้ามันได้ยากมันราคาขนาดเนี้ย เรารู้สึกว่า journey การได้มาของแต่ละใบมันควร memorable อ่ะ คือเราไปมันเป็น private เขาเอาแชมเปญมาให้แต่เขาบอกว่าเออยังเสิร์ฟไม่ได้นะ ขอโทษทีเนื่องจากโควิดเอ็ดเข้าใจทุกอย่างเอ็ดบอกเอ็ดก็ไม่ได้อยากจะดื่มแชมเปญด้วยอะไรเงี้ย นางก็เออเอามาให้เลือกเอ็ดรู้สึกว่าการมีการมี option ให้เราเลือกมันเป็นอะไรที่แบบคือที่สุดแล้วอะแม้ว่ามันจะทำให้ decision making มันยากแต่เอ็ดก็ at the end of the day เอ็ดรู้สึกว่า I I did make the right decision ที่เอาออกมาแล้วเอ็ดก็รู้สึกว่าคือเอาออกมาเมื่อวานเอ็ดได้มาเมื่อวานนะ ก่อนทำ unbox เอ็ดนั่งจ้องเขาทั้งวัน นั่งดมนั่งจ้อง นั่งเอาไปวางบนเตียงแล้ว แล้วเอ็ดก็บอกสามีเอ็ดเอ็ดบอกว่าสามีว่า เฮ้ยเฮ้ยเธอไปนอนในห้องรับแขกได้ไหมคืนนี้จะนอนกับเคลลี่ ผัวก็แบบหันมามองแล้วก็บอก you เป็นบ้าเหรอเขาบอกอืม I mean it like หรือว่าถ้าเธอเธอไม่ไปนั่งนอนห้องรับแขกก็ เดี๋ยวฉันไปนอนห้องรับแขกเอง เธอก็นอนบนเตียงไปอะไรเงี้ยแฟนก็บอกอีบ้าอะไรเงี้ยแต่เอ็ดก็เอ็ดทำจริงนะ นี่คือสีนาต้านะครับ มันไม่ได้มีความแบบขาวจ๋าขนาดนั้นนะ มันจะมีความเป็นเป็นสีเหมือนสี eggshell อะครับ สีเปลือกไข่นิดนึง แต่ว่าดูงาน stitch ดูงานสแตมป์ เห็นปะมันจะมีความ decent มีความแบบเป็นสแตมป์เงินอ่ะ มันแบบเก๋ดีเนาะ แล้วก็ข้างในนะครับ มีช่องใส่ของข้างหน้าเห็นปะเป็น compartment ใหญ่แล้วก็มีซิปหนัง Epsom เออ เอสถามว่าคือเอสเป็นคนกลัวเลอะมาก เขาบอกว่า you หนัง Epsom มันทำได้ทุกอย่างมัน polish มันทำให้สะอาด มันทำให้สีออกไปได้หมดเลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยเอสบอก color transfer อะไรเงี้ยฉันกลัวมากเขาบอกว่าถ้ามีส่งไปสปาได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นสแตมป์ของปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ มันสแตมป์อยู่ สแตมป์มันจะอยู่ประมาณของกระเป๋า แต่เอสจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าเพื่อการ copy ลอกเลียนแบบมีขา นี่ สี่ขา ซึ่งเอสเป็นคนไม่ใช้อยู่แล้วนะ อันเนี้ยคือให้มาก็ให้มางั้นแหละ เอสก็ไม่ได้ใช้ เอสรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูเยอะ Birkin ใส่ยังพอโอเค แต่ Kelly ใส่แล้วมันจะเกะกะมากเลยเอสเคยใช้แล้ว เอสก็ไม่เคยใส่ไปแต่เขาให้มาเราก็เก็บไว้เนาะ นี่สวยไหมมันเข้ากันมากเลยอ่ะ เอฟ ซี คือแบบมันแบบมันใช่เลยแล้วการแต่งตัวเอสวันนี้เป็นไงบ้างเนอร์ร้านมิชลินสวยๆ ก็เดินประมาณนี้ ก็ casual แต่มีความแบบคุณนายอะเนาะเป็นไงบ้าง เอฟ ซี shoulder strap ก็เป็นหนังเดียวกันสีเดียวกันนะครับ สี eggshell สีนาต้าเนาะ Made Paris Made in France เห็นเห็นความแตกต่างระหว่าง Gold Hardware กับ Silver Hardware ป่ะ Silver มันจะมีความ cool มีความคลาสสิก มีความ casual แต่มีความ elegant น่ะ เอสชอบนะ เอสว่าแบบเออนะมันจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ Kelly มันจะให้ shoulder strap มาแค่ความยาว แปดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งสำหรับคนที่ตัวสูงอะมันจะมีปัญหาอย่างเอสอย่างเงี้ยเวลา cross body แล้วน่าเกลียดมันจะขึ้นมาตรงนมเลย มันใช้ไม่ได้ก็คืออันนั้นเราจะสะพายให้ดูเนาะ
ขอโทษในความรกของบ้านนะครับกำลังจัดกระเป๋ากลับเมืองไทยเนาะก็ที่บอกกับ เอฟ ซี ว่าสายมันสั้นมาก ถ้าสะพายอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่ เอส สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ เห็นปะเห็นปะเวลาสะพายข้างมันจะขึ้นมาบนนมเลย ซึ่งมันจะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างนี้ก็ได้นะ เอาไปข้างหลังนิดนึงเอสว่ามันก็โอเคแหละ แต่ว่าสายคงต้องไปซื้อสายเพิ่มเนาะหรือว่าใช้สายอื่นเห็นปะมันสั้นเกินไป
ผู้ชายไทย Kelly พี่ผ้าอีดอกตัวมึงก็ไม่ได้เล็กช่วยดูหนังหน้ามึงด้วยนะมีเพื่อนบอกเอออะไรอย่างเงี้ยแต่อ้าวก็กูชอบอะทำไมอะก็กระเป๋ากูไหมเงินกูอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็น mini bag นะมันเท่มากเลยเอ็ดว่าในความเห็นส่วนตัวนะ หรือไม่เราจะถือเป็น dinner bag เป็นแบบ evening bag มันก็โอเค ซึ่ง ก็โชคดีที่เลือกใบนี้ที่ไม่ได้เลือก Kelly ยี่สิบเพราะ Kelly ยี่สิบอะคือไปถือแล้วแบบอีดอกใส่เหี้ยอะไรใส่ยาอมก็เต็มแล้วอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแต่คิดว่าเราก็อยากได้นะมันน่ารักดีแต่แบบ โอ้ยมันก็เป็นโควต้าใบหนึ่งต่อปีหรือสองใบต่อปีอะคือแบบแต่ส่วนมากเขาก็ได้กันใบหนึ่งเนาะเราก็เลยแบบเออต้องเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเอามาแล้วเราจะใช้ได้ใช้จริงๆเนาะก็ เออ นั่นแหละอาจจะเป็นไม่รู้ว่ะก็เดี๋ยวค่อยดูกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับความบันเทิงในคลิปหรือในช่องของ Eddyvoyage สามหกห้า ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมไปตาม ไอ จี ด้วยอย่างที่บอกนะครับเอ๊ะจะกลับเมืองไทยเนี่ยอาจว่าถ้าได้เจอเพื่อนๆตามห้างสรรพสินค้าหรือตามสถานที่เที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาทักทายเอ็ดกันได้นะเอ็ดแบบเออคือแบบว่า looking forward to that มากแล้วก็อาจจะแบบว่าคือตอนแรกอะเอ็ดว่าเอ็ดจะอยากจัดเป็น meeting เอ่อคนรัก Eddyvoyage สามห้าอะไรประมาณนี้แต่คิดว่า คือช่วงสถานการณ์โควิดอะ เราต้องระวังตัวนิดนึงเนาะก็ไม่อยากให้มันเป็นคลัสเตอร์เป็นข่าวเป็นดราม่าอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบว่า เออเป็นกลุ่มเล็กๆหรืออะไรเราค่อยคุยกันนะก็เออใครมีสินค้ามีหรือมีผลิตภัณฑ์อะไรอยากให้เอสรีวิวอะไรก็นะครับติดต่อเข้ามาได้ยินดีนะครับเพราะว่าไปเมืองไทยก็อาจจะไปเป็นเดือนเกือบสองเดือนเลยก็อยากหาค่าขนมด้วยเนาะเดี๋ยวนี้เมืองไทยราคาก็เท่ากับยุโรปแล้วล่ะเนาะก็อย่าลืมไปตาม ไอ จี ด้วยหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับรอยยิ้มไม่มากก็น้อยนะวันนี้ลาไปก่อนเอส overjoy มากขอบคุณมากที่เป็นครอบครัว community เล็กๆนะแล้วก็เป็นแบบกำลังใจในการเติมพลังการทำงานของเอสนะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากค่ะ บาย
Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ